สวัสดีครับ กลับมาพบกันกับบทสุดท้ายนะครับ บทที่สี่นะครับหลังจากที่เราได้เรียนรู้กันนะครับ บทที่ หนึ่ง เรื่อง Generation คืออะไร บทที่ สอง DesignThinking บทที่ สาม SCAMPER นะครับในบริบทของตัวทฤษฎีตัวเครื่องมือนะครับ ทีนี้มาถึงจุดสำคัญนะครับที่เป็นไฮไลท์ของชุดนี้ ก็คือลองทำ SCAMPER นะครับในบริบทของบริการห้องสมุดกันดูซิครับนะครับ ผมจะให้พวกเรานะครับลองคิดนะครับถึง pain point รวมถึงบริการห้องสมุดนะครับที่พวกเราเคยจัดอยู่ในทุกวันนี้นะครับลองใช้ SCAMPER ดูนะครับ งานนี้นะครับจะให้เวลาสักมากหน่อยนะครับสัก สาม นาทีนะครับเจ็ดตัวนะครับ S C A M P E R กับบริการห้องสมุด ลองวิเคราะห์ดูนะครับว่าบริการห้องสมุดที่ท่านเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับมีอะไรที่มัน pain นะครับสมมุติถ้ามัน pain นะครับเราก็ใช้ substitute นะครับสมมุติว่า pain มันคือโอ้ห้องสมุดที่มันไม่มีไม่มีดิจิตอลเลยอย่างเงี้ยครับเราจะต้องถูกแทนที่ด้วย e-book อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่างนะครับให้เวลา สาม นาทีครับเตรียมกระดาษใบใหญ่ๆนะครับลองทำ SCAMPER บริการห้องสมุดเดี๋ยวกลับมาพบกันครับ หลังจากที่เราไปทำงานส่วนตัวกันมาแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ ได้วิธีการได้แนวคิดใหม่ๆบ้างไหมครับทีนี้ผมจะมาเฉลยละนะครับผมก็ไปทำการบ้านเหมือนกันตอน สาม นาทีนะครับตอนที่ผู้เรียนไปทำของตัวเองนะครับผมก็นั่งพิมพ์นะครับ SCAMPER ของตัวอาจารย์ลือรัตน์เองนะครับมาดูตัวที่หนึ่งเลยนะครับ substitute หรือแทนที่นะครับเมื่อกี้ผมพูดไปก่อนที่จะให้ท่านไปลองทำของท่านเองใช่ไหมครับเราแทนที่หนังสือแต่ไม่แทนทั้งหมดนะครับแทนที่หนังสือด้วย e-book เห็นไหมครับอันที่หนึ่งมาแล้วนะครับก็จะเป็นห้องสมุดที่มีโซนที่มันเป็น paper นะครับถัดมาก็จะเป็นโซนที่ e-book นะครับแล้วถ้าเป็นไปได้ e-book โยนกลับมาเป็น paper book เนี่ย co กันมันก็ได้อีกนะครับก็คือสามารถที่จะเอา e-book นะครับใส่ คิว อาร์ code แล้วก็สแกนเข้าไปหาแหล่งสืบค้นบนอินเทอร์เน็ตเห็นไหมครับมันก็จะกลายเป็นเขาเรียกว่าดิจิตอลนะครับทำให้ paper เนี่ยมันเป็นดิจิตอลมากขึ้นนะครับหลายๆหนังสือเขาก็ทำแบบนี้นะครับต่อไปครับตัวที่สองก็คือ combine นะครับหรือผสมงานบริการห้องสมุดนะครับเข้ากับบางสิ่งบางอย่างนะครับที่เราไม่เคยมีมาก่อนนะครับเช่นนะครับเราบอกว่าตอนนี้นะครับมันมีบริการส่งอาหารนะครับเป็นไปได้ไหมครับว่าเราจะมีบริการส่งหนังสือ นะครับยิ่งตอนนี้นะครับโควิดนะครับคนมาห้องสมุดได้ยากลำบาก เราจะมีบริการเดินไปส่งได้ไหมครับ ถ้าห้องสมุดเราไม่ได้ไกลไปจากผู้ใช้บริการมากนักใช่ไหมครับเอาตอนบรรณารักษ์กลับบ้านนะครับขี่มอเตอร์ไซค์นะครับไปส่งในพื้นที่ที่ให้บริการนะครับหรือถ้าห้องสมุดเราใหญ่มากนะครับเราสามารถที่จะโคนะครับกับบริการการส่งนะครับถ้ามหาวิทยาลัยหรือวิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับมีแผนกส่งอยู่แล้วนะครับมันก็จะกลายเป็น Book Delivery นะครับต่อมา Adapt นะครับก็คือประยุกต์แนวคิดห้องสมุดนะครับโดยปรับบรรยากาศห้องสมุดให้เป็นห้องนั่งเล่น ให้เป็นร้านหนังสือให้เป็นสวนสวนสนุกไงนะครับฉะนั้นการ adapt เนี่ยนะครับมันทำให้บรรยากาศเนี่ยมันดูมีสีสันและมันดูไม่น่าเบื่อนะครับสำหรับน้องๆวัยรุ่นที่เข้ามาเนี่ยจะเห็นว่านะครับในบางช่วงบางตอนเรา modify หรือเราปรับนะครับห้องสมุดของเราเนี่ยนะครับให้เป็นร้านหนังสือนะครับให้เขามาช้อปปิ้งนะครับเหมือนกับช้อปปิ้งที่จะเลือกอ่านไป หรือจะเป็นบริเวณที่เป็นห้องสมุดแทนนะสวนสนุกนะครับมีสวนสนุกมีม้าหมุนตัวเล็กๆ ให้เป็นบรรยากาศนะครับให้เขาถ่ายรูปโดยเฉพาะนะครับวัยรุ่นเนี่ยนะครับก็มักจะถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินนะครับก็จะสร้างความสนุกสร้างเซอร์ไพรส์ได้นะครับตัวต่อมาก็คือ modify นะครับเราทำห้องสมุดให้เล็กลง แล้วไปตั้งที่ชุมชนได้ไหมครับ ลักษณะนี้ก็จะเป็น Micro Library นะครับอย่าไปคิดว่าทำห้องสมุดแต่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆใหญ่ขึ้นแล้วไม่มีคนมาไม่มีประโยชน์นะครับเราทำให้มันเล็กลงเล็กลงเล็กลงนะครับแล้วก็เข้าถึงนะครับผู้คนนะครับตัวอย่างนะครับที่ก่อนที่จะมาสอนอันนี้นะครับก็คุยกับบรรณารักษ์นะครับที่คณะวิทยาศาสตร์นะครับมหาลัยมหิดลนะครับพบว่าเขาก็มีบริการนะครับโคกับ สำนักงานเขตราชเทวีนะครับเราเอาเชลฟ์นะครับไปนะครับไปวางไว้นะครับให้ผู้คนติดต่อราชการได้อ่าน ปรากฏว่านะครับได้รับผลประเมินความพึงพอใจสูงมาก เพราะว่าในระหว่างที่รอบริการบางบางบางบริการมันนานนะครับแม้ว่าเขตจะพยายามเร่งเวลาให้เร็วขึ้นก็ตาม แต่มีบางบริการที่มันต้องรอจริงๆนะครับฉะนั้นการมี micro library นะครับตามที่ต่างๆ จึงเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วได้ความรู้ขึ้นมานะครับ ต่อมาตัวที่ สี่ ก็คือ put to another purpose นะครับลองเปลี่ยนห้องสมุดไปเป็นห้องอย่างอื่นสินะครับตอนนี้นะครับผมเชื่อได้เลยว่าโจทย์นี้นะผู้เรียนคงจะทำได้ยากนะครับเพราะเราคิดไม่ออกว่าเราจะเปลี่ยนห้องสมุดไปทำอะไรดีใช่ไหมครับผมลองคิดมานะครับผมลองเปลี่ยนห้องสมุดเป็นห้องนั่งทำงาน โดยเฉพาะห้องทำวิทยานิพนธ์แบบระยะยาวด้วยนะครับอันนี้มีคนทำแล้วนะครับที่คณะพยาบาลศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับผมไปดูงานมา พบว่ามันจะมีห้องหนึ่งนะครับที่นักศึกษาเนี่ยที่ระหว่างเขียนวิทยานิพนธ์เนี่ยนะครับหนึ่งเดือนเนี่ยจองห้องนั้นไปเลยทำไมให้เขาจองห้องนั้นเป็นไปเลยแต่ห้ามค้างคืนนะครับห้องสมุดที่ไม่โดนค้างคืนไม่ได้นะครับแต่เขาจะต้องวางของเนื่องจากการเขียนวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกปริญญาโทเนี่ยจะต้องเอาข้อมูลหนังสือเนี่ยมากองไว้นั้นเยอะนะครับแล้วถ้าต้องขยับย้ายไปมาเนี่ยมันเกิดความไม่สะดวก แล้วห้องนั้นเป็นห้องส่วนตัวนะครับฉะนั้นห้องบริเวณนั้นเป็นเรียกว่าจากห้องสมุดที่เป็นห้องอ่านหนังสือกลายเป็นห้องทำงานขึ้นมา นะครับงานนี้นะครับบริการนี้ก็คือได้รับความพึงพอใจอย่างสูงลิ่วเลยนะครับ ตัวต่อมาก็คือ elimination elimination ก็คือตัดคนออกจากการให้บริการนะครับตัดคนนะครับจะเป็นคนเจ้าหน้าที่รับยืมคืนนะครับมันก็จะใช้ระบบเข้ามาเข้ามาเสริมนะครับลักษณะนี้เขาเรียกว่า unmanned library ก็คือเป็นพื้นที่หรือบริการบางอันที่ไม่ต้องใช้คนก็คือให้ผู้รับบริการเนี่ยจัดการด้วยตัวเองนะครับกรณีนี้จะสามารถลดความเหนื่อยล้าของคุณบรรณารักษ์ได้นะครับโดยเฉพาะนะครับช่วงเวลาที่เรียกว่าต้องใช้ โอ ที และบรรณารักษ์กลับบ้านยากเนี่ยนะครับก็จะปล่อยให้ห้องสมุดเนี่ยถูกบริการโดยตนเองนะครับเราเรียกว่า unmanned library แต่ต้องมีตัวระบบมารองรับนะครับแล้วสุดท้ายครับ rearrange นะครับเปลี่ยนจากการต้องมาห้องสมุดมาเป็นห้องสมุดออกไปหาเขานะครับลักษณะนี้ก็คือใช้นะครับหลักการเหมือนกับโมบายนะครับแต่ก็เป็นเป็นต้องต้องทำเป็น อีบุ๊กเท่านั้นใช่ไหมครับแล้วก็เอาห้องสมุดที่มีหนังสือที่มีอยู่เนี่ยวิ่งเข้าไปหาเขานะครับแทนที่ต้องมาอ่านนะครับที่ตัวห้องสมุดเท่านั้นเราเอาหนังสือ อีบุ๊กเนี่ยวิ่งไปหาเขาและเขายืมอ่านอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่างหนึ่งที่เมื่อกี้ผมนั่งคิดอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่จะนำมาพูดนะครับเพื่อเป็นการต่อยอดนะครับแล้วนำความรู้ทั้งหมดนะครับมาบูรณาการนะครับนั่นก็คือตัวอย่างที่น่าสนใจนะครับของห้องสมุดดีๆนะครับจากทั่วทุกมุมโลกนะครับเท่าที่อาจารย์ลือรัตน์และทีมงาน TKPark จะหากันมาได้นะครับอันที่หนึ่งนะครับดูดูภาพจากกราฟิกแล้วเป็นไงบ้างครับเป็นภาพมุมบนครับถ่ายลงมาจะเห็นเป็นเป็นแคปซูลนะครับแคปซูลแต่ละแคปซูลซึ่งในนั้นเนี่ยนะครับจะมีโต๊ะเก้าอี้นะครับให้นั่งอ่านหนังสือนะครับอันนี้เอามาจากเซอิกินะครับ University Library นะครับที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับข้อนี้เนี่ยนะครับถ้าดูจาก DesignThinking นะครับมันดีไซน์เรื่องของความเป็นส่วนตัวครับ private and group นะครับหมายความว่าจะนั่งเป็นส่วนตัวก็ได้จะเข้าเป็นงานกลุ่มก็ได้แล้วเสียงที่คุยกันเนี่ยนะครับมันไม่ดังออกมาข้างนอกไงนะฮะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับอยากจะเอะอะมะเทิงในห้องทำไปเลยครับนะครับได้ความเป็นส่วนตัวและที่สำคัญตอนดีไซน์นะครับเขาพยายามใช้แสงที่เป็นแสง daylight แสงธรรมชาตินะครับแล้วก็พยายามเอาแสงเนี่ยนะครับจากข้างนอกเข้ามาใช้ให้มากที่สุดนะครับซึ่งมนุษย์เนี่ยนะครับในเชิงของสถาปัตยกรรมเนี่ยนะครับหลังๆเนี่ยเราชอบได้แสงจากธรรมชาติเพราะแสงธรรมชาติทำให้เรามีความสุขนะครับมีความกระชุ่มกระชวยนะครับมีความผ่อนคลายนะครับฉะนั้นในกรณีในเชิงใช้งานนะครับมันตอบโจทย์หลายอย่างนะครับถ้า Gen B Gen X นะครับต้องการปลีกวิเวกนะครับไม่อยากจะเจอความอึกกระทึกของข้างนอกก็เข้ามาจองห้องนี้ นะครับแต่ผมมั่นใจว่านะครับคนรุ่นใหม่น่าจะจองห้องนี้นะครับได้เร็วกว่านะครับพี่ๆ Gen B Gen X เพราะอะไรรู้ไหมครับ มันเป็นห้องที่น่าถ่ายรูปนะครับมันเป็นห้องที่น่าเช็คอินนะครับเห็นไหมครับถ้าเราปรับตรงนี้นะครับได้เนี่ยนะครับสถานที่ของเราห้องสมุดของเรานะครับก็จะดึงดูดใจนะครับทั้งคนรุ่นใหญ่ทั้งคนรุ่นเล็กนะครับให้เข้ามานะครับเข้ามาเขาคงไม่มานั่งคุยกันเฉยๆนะครับดีไม่ดีเขาหยิบหนังสือนะครับเข้ามาอ่านแล้วหนังสือบางเล่มอาจจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาลเลยก็ได้นะครับเป็นไปได้ว่าหนังสือนะครับอาจจะมองหาคนอ่านอยู่นะครับนะครับตัวอย่างนี้น่าสนใจนะครับแต่ไม่จำเป็นว่าต้องไปโอ้โหดีไซน์ให้หรูหราให้มันสิ้นเปลืองไม่จำเป็นนะครับจริงๆแล้วนะครับเวลาในทฤษฎีของดีไซน์เนี่ยนะครับเราพยายามใช้รูปแบบที่ประหยัดสามารถทำได้นะครับแต่พยายามรักษาฟังก์ชันมันไว้นะครับสิ่งที่ผมพูดเนี่ยนะครับมันจะเป็นฟังก์ชันของงานนะครับฟังก์ชันที่ส่วนตัวฟังก์ชันที่ทำงานเป็นกลุ่มต้องการ daylight นะครับแล้วก็เซอร์ไพรส์นะครับเหมือนที่เมื่อกี้เราบอกว่าความคาดหวังนะครับของ Generation นะครับ Y นะครับ Z และ Alpha เนี่ยนะครับเขาต้องการอะไรที่แปลกใจแปลกใหม่เซอร์ไพรส์นี่แหละครับนี่คือเป็นสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าถ้ามันมีขึ้นมาผมเชื่อได้เลยว่าว้าวนะครับ ไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับอันนี้นะครับเราขึ้นหัวข้อว่า trendy นะครับ trendy ก็คือทันสมัยนะครับสังเกตนะครับอันนี้ถ่ายรูปมาจากบีซาน Library นะครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับลองดูที่รูปครับจะเห็นว่าที่รูปที่กราฟิกจะเห็นว่าไงครับมันเป็นแคปซูลที่นั่งอ่านหนังสือคนเดียวถูกไหมครับแต่เขาดีไซน์ออกมาเนี่ยนะครับสีมันออกกราฟิกมากนะครับสีสัน colorful มากๆเลยนะครับก็คืออันที่หนึ่งก็คือดูแล้วมันน่าติดตามนะครับมันน่าสนใจมันสวยงามนะครับดูจากภายนอกก็สวยงามพอเข้าไปใช้ข้างในเนี่ยนะครับมันมีอุปกรณ์มันมีอินเทอร์เน็ตอยู่ในนั้นมันนั่งอ่านได้ด้วยนะครับแล้วก็มันมีแสงที่มันเป็นธรรมชาตินะครับเบื่อจากการก้มหน้าอ่านหนังสือก็หันหน้ามามองวิวนะครับอันนี้ก็จะเป็นการตอบโจทย์นะครับไลฟ์สไตล์นะครับของ trendy ก็คือคนรุ่นใหม่นั่นเองนะครับถัดมาอันนี้น่าสนใจมากนะครับ Inside Out Library นะครับเรียกว่า Reverse นะครับจำ SCAMPER ได้ใช่ไหมครับห้องสมุดเดิมเนี่ยนะครับคนต้องมาหาห้องสมุดตอนนี้ห้องสมุดไปหาคนนะครับตัวอย่างนะครับเอามาจากอัลเบนานะครับประเทศบัลแกเรียนะครับที่ชายหาดนะครับส่วนใหญ่ที่ชายหาดส่วนใหญ่คนทำอะไรครับไปว่ายน้ำนะครับไปเล่น banana boat นะครับไปเล่น parachuting นอนตากแดดกินเบียร์นะครับเขามีเวลาว่างเยอะครับฉะนั้นบรรณารักษ์ที่นั่นเนี่ยนะครับจึงมองเห็นว่าพอคนมีเวลาว่างเยอะนะครับเขาอาจจะสนใจหนังสือบางเล่มเขาเลยนำหนังสือเนี่ยนะครับไปไว้บนชายหาด นะครับหนังสือไปไว้บนชายหาดเพื่อให้คนเกิดที่ที่เบื่อหน่ายกับกิจกรรมที่เขาเป็นอยู่นะครับเขาก็มาหยิบหนังสือไปนอนนะครับอ่านในขณะที่อาบแดดนะครับนั่นก็คือจะเป็นจุดหนึ่งที่เรียกว่าใช้เวลาว่างให้เกิดความเพลิดเพลินนะครับแล้วประเทืองสมองประเทืองปัญญาได้แนวคิดนะครับได้นะครับวิธีการทำงานแล้วเสริมศักยภาพตัวเองนะครับอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์นะครับจากแนวคิดที่เรียกว่า Inside Out นะครับหรือ Reverse Library โอ้อันนี้สนุกมากเลยนะครับ Surprise นะครับหรือ Unexpected นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงความคาดหวังของลูกค้าใช่ไหมครับเอ่อฉะนั้นมันมีความคาดหวังนะครับที่บางทีมันเกินนะครับเรียกว่าคาดไม่ถึงนะครับคาดไม่ถึงก็ไม่คิดมาก่อนว่ามันจะมีแบบนี้ได้นะครับที่ห้องสมุดนะครับแห่งหนึ่งนะครับเขานำหนังสือที่ดูน่าสนใจนะครับวรรณกรรมดีๆเลยนะครับมาหุ้มนะครับด้วยปกสีขาวนะครับแล้วก็ไม่ได้บอกด้วยว่าหนังสือนั้นชื่ออะไรผู้แต่งคือใครหุ้มเป็นปกสีขาวนะครับจำนวนหลายร้อยเล่มเลยนะครับแล้วไปจัดเรียงนะครับบนจุดบริเวณที่เป็นเหมือน lobby area นะครับเมื่อคนเข้ามาเนี่ยนะครับส่วนใหญ่คนเข้ามาห้องสมุดก็มาค้นหนังสือแนวที่ตัวเองชอบนะครับชอบวรรณกรรมชอบท่องเที่ยวชอบกีฬาชอบอาหารก็จะไปหาไปนะครับในขณะที่พอถึงจุดหนึ่งเอ้ยมันน่าสนใจเนาะหนังสือที่มันมันมันไม่มีปกอ่ะนะครับไม่มีปกที่ที่เป็นพิมพ์มาจากโรงพิมพ์อ่ะนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยนะครับคนอ่านหนังสือเรื่อยๆเนี่ยนะครับจะมีสุภาษิตอันหนึ่งที่บอกว่า don't judge a book นะครับ by its cover นะครับอย่าตัดตัดสินหนังสือโดยโดยดูจากปกฉะนั้นตัดสินตัดสินไปเลยนะครับว่านะครับตัดสินใจไปเลยว่าหุ้มปกไปเลยจะได้ไม่ต้องตัดสินหนังสือนะครับฉะนั้นนะครับกรณีนี้จึงเป็นเซอร์ไพรส์มากๆก็คือนะครับจากที่ผมอ่านตัวบทความอันนี้นะครับเขาบอกว่าเมื่อเอาหนังสือนะครับที่เป็นหุ้มปกนะครับไม่ให้บอกว่ารู้เป็นหนังสืออะไรเนี่ยนะครับเชื่อไหมครับมันมีอาการที่หยิบหนังสือขึ้นมาแล้วมันมันโป๊ะเชะกันเลยอ่ะมันใช่เลยอ่ะนะครับแล้วโดยข้อสรุปนะครับของความพึงพอใจเนี่ยนะครับคนที่ใช้บริการนี้เขาบอกว่าเป็นไปได้ว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยมันหาเขาอยู่นะครับแล้วหนังสือเล่มนั้นเนี่ยดลใจบรรณารักษ์ให้หยิบขึ้นมาแล้วหุ้มปกสีขาวนะครับเพราะถ้าปกติถ้าเห็นโดยปกเขาจะไม่อ่านนะฮะ นะครับเพราะมันผิดสไตล์เขาฉะนั้นจุดนี้มันเป็นความออกนอกกรอบซึ่งผมว่าอันเนี้ยน่าทำและทำไม่ยากนะครับถ้าเราไม่ชอบว่าปกสีขาวเนี่ยนะครับปกขาวมันมันครับคนรุ่นผมเนาะปกขาวมันก็คือหนังสือที่มันเป็นหนังสือที่มันปลุกใจเสือป่าเนาะมันอาจจะไม่ดีอาจจะเป็นปกชมพูปกเขียวอะไรก็ได้นะครับที่มันที่มันไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าในหนังสือนั้นเป็นชื่อหนังสืออะไรแล้วจะสร้างเซอร์ไพรส์นะครับแล้วเชื่อได้เลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นเก่านะครับ Gen B Gen X นะครับก็จะสนุกคนรุ่นใหม่ยิ่งสนุกกันไปใหญ่เลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเข้าทำนองเซอร์ไพรส์แล้วมันสร้างความแปลกใจและสามารถที่จะสร้างคอนเทนต์บนโลกโซเชียลมีเดียได้ด้วยนะครับทางห้องสมุดเองเราก็จะได้ airtime ดีไม่ดีออกสเก็ตข่าวออกรายการทีวีไปด้วยนะครับดังเป็นทั้งจังหวัดเชิดหน้าชูตากันไปนะครับอ่าอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ เราบอกว่าทุกวันนี้นะครับความความต้องการเนี่ยนะครับของคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยก็คือต้องการออกไปหาธรรมชาตินะครับลองดูนะครับช่วงช่วงวันหยุดยาวเนี่ยคนอยู่เมืองใหญ่ก็ไปหาธรรมชาติ เป็นไปได้ไหมครับว่าเราเอาธรรมชาติกลับมาที่ห้องสมุด นะครับเหมือนที่พูดไปเมื่อตอนต้นก็คือเราต้องการห้องสมุดที่มี daylight นะครับทีนี้เราเอาธรรมชาติเอาต้นไม้ใหญ่ๆเข้ามาเอาแคคตัสเอากระถางไม้ด่างนะครับมาปลูกนะครับดีไม่ดีนะครับเราอาจจะได้เขาเรียกว่าได้ได้แฟนพันธุ์แท้คนใหม่นะครับที่ชอบอ่านงานต้นไม้นะครับสนใจพวก herbarium อะไรเนี้ยนะครับเข้ามาศึกษาแล้วก็จะได้กลุ่มนะครับผู้ผู้บริการกลุ่มใหม่ๆนะครับแล้วก็ขยายฐานลูกค้าไปได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือใช้หลักการก็คือเอา nature นะครับเข้ามาที่ห้องสมุดแทนที่ว่าจะให้ผู้ใช้บริการหยิบหนังสือเราแล้วไปอ่านในป่านะครับเรานำป่าเรานำสวนเข้ามาที่ห้องสมุดนะครับอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ cozy นะครับบรรยากาศสบายๆนะครับก็คือปรับห้องสมุดนะครับให้เป็นเหมือนพื้นที่นะครับ lobby area นะครับของท่าอากาศยานนะครับให้ที่นั่งสบายๆโซฟานุ่มๆนะครับมีวารสารนิตยสารมีหนังสือนะครับที่เบาๆสมองนะนั่งอ่านในพื้นที่ที่สบายๆจะคุยก็ได้จะอ่านก็ดีนะครับหรือจะนั่งเฉยๆนะครับหลับตาบริกรรมนั่งสมาธิเดินจงกรมเป็นไปได้หมดเลยนะครับฉะนั้นพื้นที่นี้เป็นพื้นที่สุขสบายเป็นพื้นที่สบายๆนะครับเป็นตัวของตัวเองและมีความสุขถัดมานะครับห้องสมุดเนี่ยนะครับมีหนังสือเยอะ นะครับทำง่ายที่สุดเลยทำให้เป็นบรรยากาศเหมือนเป็นร้านหนังสือซะเลยนะครับเหมือนกับมีป้ายแนะนำว่าโอ้อันนี้หนังสือนะครับขายดีหนังสือคนอ่านมากนะครับนักเขียนดังนะครับก็ต้องมีแบบเหมือนกับป้ายนะครับป้ายที่เป็นตัวบอกป้ายโปรโมชั่นนะครับเราทำให้มันมีบรรยากาศแบบนั้นนะครับดีไม่ดีนะครับหนังสือดีๆที่ไม่มีคนยืมอ่านมาเนี่ยเรามาจัดโปรโมชั่นไปนะครับจัดโปรโมชั่นตามฤดูกาลนะครับฤดูกาลอย่างเช่นนะครับฤดูนี้นะครับเป็นฤดูประเพณีจีนใช่ไหมครับเชงเม้งเราก็เอานะครับวัฒนธรรมจีนเนี่ยนะครับมาขึ้น shelf นะครับอีกสองสัปดาห์ต่อมาเป็นสงกรานต์เราก็เอาเรื่องเกี่ยวสงกรานต์ประวัตินางสงกรานต์นะครับ รูปแบบต่างๆของสงกรานต์ประเพณีสงกรานต์อาหารที่เสิร์ฟในวันสงกรานต์เนี่ยต่างๆเราทำหน้าที่เหมือนเป็น bookshelf นะเป็นเหมือน bookstore นะครับแล้วก็จัดโปรโมชั่นนะครับรับรองนะครับเรื่องนี้ก็คือเขาเรียกว่า tie-in นะครับกับ seasonal หรือฤดูกาลหรือประเพณีที่คนเราเนี่ยนะครับก็คุ้นเคยอยู่แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับจบไปแล้วนะครับบทที่สี่นะครับของตัวอย่างนะครับตัวอย่างห้องสมุดนะครับที่เป็น best practice จากที่ต่างๆนะครับรวมถึงเครื่องมือที่เป็น SCAMPER นะครับที่ผู้เรียนเนี่ยนะครับลองทำนะครับด้วยตนเองนะครับเป็นไปได้นะครับว่าเครื่องมือเครื่องที่เราวิธีการที่เราทำเนี่ยเครื่องมือนี้นะครับอาจจะ อาจจะยังไม่ได้ผลในเบื้องต้นนะครับลองไปปรับลองไปจูนนะครับตาม DesignThinking ที่เราได้เรียนมารับรองนะครับบริการห้องสมุดตอบโจทย์ทุกช่วงวัยแน่นอนท้ายที่สุดนี้นะครับผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับสิ่งที่เราได้เรียนนะครับสี่บทนะครับเป็นระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยนะครับรวมๆประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับน่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการที่ไปจัดบริการห้องสมุดนะครับเพื่อให้ น้องๆนะครับ ผู้ใช้บริการห้องสมุดรวมถึงพี่ป้าน้าอานะครับที่ต้องการจะมา upskill reskill unlearn relearn เนี่ยนะครับตอบโจทย์นะครับในการส่งเสริมศักยภาพของเขาเพื่อท้ายที่สุดนะครับเพื่อความเจริญของประเทศไทยอันเป็นที่รักยิ่งของพวกเราครับลาไปก่อนสำหรับสี่บทนี้นะครับสวัสดีครับ